สี่กะเหรี่ยงเทาและอีกเจ็ดเมืองบาปเมียวดีกะเหรี่ยงเทาที่หนึ่งพันเอกซอชิตตู
ค่ะ
พันเอกซอชิตตู
คุม
คุมสองเมืองบาป
ใช่ค่ะ
ชเวโกโกและ
อพอลโลพาร์ค
กะเหรี่ยงเทาคนที่สองพันโทซอโมตง
คุมสองโซน
คุม สองเมืองบาป
ตงเหมยกับจินเซียนพาร์คค่ะ
คนที่สามพันตรีซอเต็งวิน
อัน
คุมสองเมืองบาปเช่นกัน
เคยได้ยินไหม เค เค พาร์คกับเมียวดีทาวน์
โอเคและอีกหนึ่งใหม่มาแรงเขาเรียกกันในยุทธจักรว่าโกไซ
อืม อืม
ว่ากันที่จริงข้างหน้าเนี่ยเขามียศทหารนะ
อืม
พลจัตรวานะ
พลจัตวา
ชื่อเป็นทางการมันยาวๆก็ขี้เกียจจะจำ
อืม
เอาเป็นว่าจำฉายาในยุทธในยุทธจักรที่เขาเรียกกัน
โกซาย
โกไซโกไซก็แล้วกันคนคนนี้คุมเขตที่มีชื่อว่า ไท่ฉาง
ไท่ฉาง
ซิงซิงนักแสดงจีนถูกขายไปที่ไท่สาง
ค่ะ
ไท่ฉางนั่นแหละไท่ฉางก็คือแหล่งที่เขาซื้อตัวซิงซิงนั่นแหละ
ไท่ฉางเนี่ยแหละ ซิงซิงไป
โอเค
เขาบอกเอาไปฝึกเป็น call center อืม
คำถามก็คือทั้งเจ็ดเมืองบาปเนี่ยมันก็อยู่ในเขตที่เรียกว่าเมียวดีของเมียนมา
ค่ะ
คำถามต่อไปนี้คือคำถามทั้งเจ็ดเมืองบาปในเขตเมียวดี
อืม
ฝั่งประเทศเมียนมาใช้ไฟจากไหน
ก็เดาได้ไม่ยากนะอืม
ทางฝั่งเมียวดีไม่มีโรงผลิตไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ดังนั้นดังนั้นดังนั้นระดับเมืองบาปใหญ่ซะขนาดนั้น
ใช้ไฟเยอะนะ
ปั่นไฟใช้เองไหวไหมครับ
ไม่พอค่ะ ไม่พอแน่นอนค่ะ
ดังนั้นต้องซื้อไฟจากฝั่งไหนครับ
ประเทศไทยค่ะ เพราะพรมแดนเราติดกับเขาค่ะ ไม่มีประเทศอื่นติดค่ะ
ต่อไปนี้คือห้าจุดขายไฟจากประเทศไทย
ส่งไปเมืองบาป
ข้ามชายแดนไปที่เมียนมาใช้คำว่าเมียนมามันกว้างเหลือเกินเอาเป็นว่าท่าขี้เหล็กก็ดีเมียวดีก็ดีใช้ไฟจากไหนก็ใช้ไฟจากใครจากไทยนี่แหละ
ใช่ค่ะ
ไทยมีจุดขายไฟข้ามไปทางฝั่งท่าขี้เหล็กข้ามไปทางฝั่งเมียวดีข้ามไปทางฝั่งเมียนมากี่จุดไล่เรียงกันไปรวมทั้งสิ้น
ห้าจุด
ห้าจุดด้วยกัน
นี่อย่างเป็นทางการนะ ที่เขาบอกนะ ข้อมูลเป็นทางการนะ อืม
มันก็ทางการทั้งนั้นแหละ เพราะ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 คนผลิตไฟอะใครอะ
<laughs> แต่บางคนไม่ยอมรับไง อืม คนผลิตไฟเป็นคนบอกเองไง
โอเค
อืมการไฟฟ้าภูมิภาค
โอเค
อืม
ห้าจุดขายไฟเราแบ่งเป็นสามบล็อก
ทำไมเป็นสามบล็อก
บล็อกที่หนึ่งมีจุดขายจุดเดียว
ค่ะ นั่นก็คือที่บ้านเจดีย์สามองค์เมืองพญาตองซูรัฐมอญ
โอเค
อืมบริษัท
จุดขายไฟฝั่งไทยก็คือบ้านเจดีย์สามองค์
อืม ค่ะ
จังหวัดกาญจนบุรี
เมืองกาญค่ะ
ขายไปที่ไหน
เมืองพญาตองซู
ขายข้ามไปที่เมืองพญาตองซูซึ่งอยู่ในเขตรัฐมอญ
รัฐมอญ
โอเคนะ
ค่ะ บริษัทรับสัมปทานก็ดูชื่อข้างล่างนะคะ
ผู้รับสัมปทานจากเมียนมาในการเข้ามาขอซื้อไฟจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็คือบริษัทที่มีชื่อว่า
เมียแพน Investment and Manufacturing
ออกเสียงว่าเมียใช่ไหม
ใช่ค่ะ พยายามจะหา search อ่านนะคะ มันมีสองส่วนส่วนอ่านภาษาอังกฤษกับส่วนอ่านภาษาพม่า นี่พยายามหาภาษาพม่า
M Y A ออกเสียงเป็นเมีย
ถ้าเติม N ไปหน่อยก็เมียนมาแล้วไง อืม
คุณคุณแมวสาวคุณแมวสาวนี่ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
<laughs> มันอ่านหลายอย่างนะอืม อืม อืม
ตกลง บริษัทที่ซื้อไฟ จากไทยบริเวณบ้านเจดีย์สามองค์แล้วข้ามไปขายแถวๆพญาตองซูรัฐมอนก็คือบริษัทที่มีชื่อว่าเมียแผน Investment and Manufacturing ด้วยความเคารพ
ค่ะ Investment อ่าอ่านผิดขออภัยนะอืม
ด้วยความเคารพไฟจากบริเวณนี้จะกระจายไปที่ เขตเมืองใหม่ ฝั่งตรงข้ามกับบ้านพุน้ำร้อนของกาญจนบุรีด้วยหรือไม่
อืม มีโอกาสไหม
น่าสนใจนะ
หลายคนคิดว่ามีโอกาสอยู่ละ ไปละ
น่าสนใจนะ
ถ้าขายได้เยอะก็คงไปแถวนั้นแหละ
เอาพูดกันตรงๆนะ
เอาตรงๆเลย
คาสิโน
ตรงๆ
คอลเซ็นเตอร์เว็บพนันออนไลน์แถวแถว
พูดน้ำร้อน
แถวแถวฝั่งตรงข้ามกับพุน้ำร้อนใช้ไฟจากไหน
อืม เออ
คงไม่ได้ปั่นไฟใช้เองมั้ง
โห เขาเมืองใหม่ก็จะใช้พอหรอ ไม่พอหรอก
โอเคโอเค
อ่ะ จุด
ห้าจุดขายไฟจากไทยไปเมียนมาแบ่งเป็นสามบล็อกใช่ไหมครับบล็อกที่หนึ่งมีจุดขายจุดเดียวก็คือจากบ้านเจดีย์สามองค์ข้ามไปทางฝั่งรัฐมอญข้ามไปทางเมืองที่มีชื่อว่าพญาตองซู
ค่ะ ค่ะ
ไปดูบล็อกที่สอง
ค่ะ
บล็อกที่สองขายจากฝั่งไทยแล้วข้ามไปที่ท่าขี้เหล็ก
ค่ะ
ท่าขี้เหล็กอยู่ในเขตที่เขาเรียกว่ารัฐฐานของเมียนมา
อ่า ค่ะ
บล็อกนี้มีจุดขายไฟสองจุดด้วยกันจุดที่หนึ่ง
ค่ะ บ้านเหมืองแดงค่ะ ฝั่งเราข้ามไปเมืองท่าขี้เหล็กลัดฉาน ผู้รับสัมปทานบริษัทอลัวกรุ๊ป พี แอนด์ อี ผู้ได้รับสัมปทานจากเมียนมานะคะ
ได้รับสัมปทานในการซื้อไฟจากประเทศไทย
จากเมียน อืม
ไปขายให้กับทางท่าขี้เหล็ก
ขายเมียน ใช่ค่ะ ฝั่งโน้นอีกจุดหนึ่ง
อลัวกรุ๊ป พี แอนด์ อี คุ้นชื่อนี้ไหมครับ
คุณที่สุด
บล็อกที่สองจุดขายไฟจุดที่สองก็คือ
ที่ขาย ฝั่งไทยจากสะพานมิตรภาพไทยพม่านะคะ เมืองท่าขี้เหล็ก ฝั่งโน้นก็จะเป็นเมืองท่าขี้เหล็ก รัชฉานค่ะ
โอเค
อืม
จุดขายไฟจากไทย ก็คือบริเวณสะพานมิตรภาพไทยพม่าขายไปที่ไหนขายไปที่เมืองท่าขี้เหล็กผู้ที่ได้รับสัมปทานในการซื้อไฟไปขายคือ
สะพานมิตรภาพไทยพม่า ท่าขี้เหล็ก อัลลัวกรุ๊ป พี แอนด์ อี ค่ะ
สรุปอลัวกรุ๊ปอลัวกรุ๊ป ผู้ถือหุ้นรายใหม่ของอลัวกรุ๊ป ที่บอกว่าเป็นนักธุรกิจ ผู้อื้อฉาวแห่งเมียนมา
อืม
เป็นมือการเงินของผู้นำทหารของเมียนมาชื่ออะไรนะมาติดคุกอยู่ที่เมืองไทย
เออ
ออกจากคุกเมืองไทยหรือยังไม่แน่ใจ
อืม
จำได้ไหมจำได้ไหม
คุ้นๆเดี๋ยวกัน <laughs> อืม
คุณคุณใช่ไหม คุณคุณใช่ไหม
เออคุ้นๆ
โอเคโอเคโอเค
จำได้แต่ผู้นำเขาอืม
โอเค
อืม
คำถามก็คือถ้าถ้าขี้เหล็ก ใหญ่ซะขนาดนั้น ธุรกิจธุรกรรมก็มากมายซะขนาดนั้นคุณคิดว่าเขาปั่นไฟใช้ใช้กันเองไหวไหม
ไม่แน่นอน
เขาย่อมต้องซื้อไฟจากประเทศไทยใช่ไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
คนขายก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคนซื้อก็คืออลัวกรุ๊ปใช่ไหมครับบล็อกที่สามก็มีจุดขายไฟจากทางฝั่งไทยสองจุดเช่นกันแต่คราวนี้เป็นสองจุดที่ป้อนไฟเลี้ยงมิวดี
การไฟฟ้าภูมิภาค นี่ไง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ กะเหรี่ยง อืม
ที่เขาเรียกกันว่าเมืองบาท
เมืองบาป
โอเค
จุดจุดแรกนะคะของจุดนี้
จุดที่หนึ่งขายจาก
สะพานมิตร สะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่สองไปเมืองเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงค่ะ
ผู้ที่รับสัมปทานมีสองบริษัท
อืม ใช่ค่ะอ่านยากมากนะอันนี้พยายามแกะมานะบริษัท
อ่านเอาเองก็แล้วกัน
ยีนาวอุกับบริษัทอิโนวากริดเอ็นเตอร์ไพรส์เมียนมา นี่พยายามจะแกะ
ออกเสียงไม่ถูก
ใช่พยายามไปถอดภาษาเขา
ทั้งสองบริษัทนี้น่าจะเป็นของเอ่อระดับนำนำ
ของ
ขาใหญ่ในกลุ่ม
กลุ่ม
กองกำลังกะเหรี่ยงนั่นแหละ
ใช่แล้ว
ก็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  ซื้อไฟจากทางฝั่งไทยแล้วก็ไปไปหล่อเลี้ยงเมียวดี
อืม
จุดขายไฟอีกจุดหนึ่งที่ขายไปแล้วเอาไปหล่อเลี้ยงเมียวดีก็คือขายจากจุดที่เรียกว่าบ้านห้วยม่วง
อืม ค่ะบ้านห้วยม่วงนะคะไปยังเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงเหมือนกันค่ะอืม
โอเค บริษัทที่ได้รับสัมปทานจากเมียนมาให้ซื้อไฟจากการไฟฟ้าฝ่ายส่วนภูมิภาคของประเทศไทยแล้วเอาไปหล่อเลี้ยงเมียนมาก็คือ
บริษัทนะคะชเวมินตองยินนะคะ Industry and Manufacturing ค่ะ
ชื่อย่อๆก็คือ
เอส เอ็ม ที วาย คุ้นกันไหมเราจะได้ยินมานะ สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา เอส เอ็ม ที วาย
เอส เอ็ม ที วาย ก็คือ
จำชื่อนี้ดีกว่าอืม
ก็คือบริษัทที่สสโรมเข้ามาแฉ
ค่ะ
แฉว่าเป็นของ เอ่อนายทหาร
มียศด้วย
คุมกองกำลังกะเหรี่ยง โอเคประมาณนั้นนะ
ค่ะ
โอเค
ห้าจุด
นี่ก็คือห้าจุดขายไฟจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคข้ามชายแดนแล้วก็ไปหล่อเลี้ยง
อย่างเป็นทางการ
ในห้าจุดหล่อเลี้ยงท่าขี้เหล็กสองจุด ในห้าจุดส่งไปหล่อเลี้ยงเมียวดี สองจุด
สองจุด
มีแค่จุดเดียวข้ามจากเมืองกาญแล้วไปหล่อเลี้ยงเมืองพญาตองสู
ไปลัดมอน พญาตองซู
แต่จากพญาตองสู
ไปไหนต่อ
จะไปถึงเมืองใหม่บริเวณตรงข้ามกับบ้านพุน้ำร้อนของเมืองกาญด้วยหรือไม่ ไม่แน่ใจ
อืม
อยากให้ตั้งข้อสังเกตทำไมหมาแก่ย้ำเรื่อง เมียนมาบริเวณที่อยู่ตรงกันข้ามกับบ้านพุน้ำร้อนเมืองกาญเสียเหลือเกิน
ใช่ค่ะตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
<laughs>
แสดงว่าต้องมีอะไรพิเศษบางอย่างอ่ะเดี๋ยวเขาจะรู้ตัวไหมเนี่ยถ้าบอกไปก่อนเนี้ย
มี มีก็ไปถามเฮียต่อเต่าสิ
อืม เออใครอะเฮียต่อเต่า ถามให้แล้วนะถามให้แล้ว
ถามเฮียตือ
<laughs>
เฮียตือรู้ดี
เอออ่ะประมาณนั้นมาห้าจุดเปิดไปละ
ตือไหน
หึ
ถ้าใครมาจี้ถามถ้าใครเอาปืนมาจี้ถามผมผมก็ต้องตอบเลี่ยงๆว่าตือมังกรทอง
เออเยอะคนชื่อนี้เยอะจะตาย
ในยุทธจักรเนี่ยเฮียตือ
เขาใช้ชื่อนี้กันเยอะนะ
เยอะมาก
ยุทธจักรวงการเนี้ย
ถ้าเอาปืนมาจ่อกระบาลผมผมก็เลี่ยงผมก็บอกว่าตือมังกรทอง
อืมเดี๋ยวเขาก็มาหาหรอกอืม
แต่แต่แต่ ไม่ใช่ตือมังกรทองครับไปถามตือมังกรทองไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยรู้เรื่องต้องถามอีกตือหนึ่งอันนี้รู้จริง
งง
โอเคนะ ทีนี้ทีนี้ชัดเจนนะ ว่า เฉพาะในเมียวดี มีเมืองบาป ศูนย์รวม call center ศูนย์รวมพนันออนไลน์รวมทั้งสิ้นเจ็ดเมืองด้วยกัน
ค่ะ
ถามว่าเมียวดีใช้ไฟจากไหนเมียวดีก็ซื้อไฟจากประเทศไทย
จะซื้อผ่านใครก็แล้วแต่แต่ซื้อเอาไฟจากไทยแล้วกันใช้ไฟจากไทยอ่ะอืม
โอเค เมื่อวานวันที่ยี่สิบเก้าใช่ไหม
เมื่อวานยี่สิบเก้าวันนี้สามสิบค่ะ
โอเค หลิวจงอี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงสาธารณะและในฐานะที่เป็นผู้บัญชาการสำนักงานสอบสวนอาชญากรรม
ค่ะ ของจีน
ของกรุงปักกิ่ง
อืมกรุงปักกิ่ง
กรุงปักกิ่งส่งมาโดยตรง
ใช่ค่ะ
วันที่ยี่สิบแปดไปนั่งคุยกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติยี่สิบเก้าเมื่อวาน
ลงพื้นที่แม่สอด
หลิว จงอี้ไปที่แม่สอด
จังหวัดตากนะ
เมื่อไปถึงแม่สอดมีอยู่สามมีอยู่สองจุดที่หลิวจงอี้
ให้ความสนใจ
สนใจ
อยากไปส่อง
จุดแรกก็คือ ไปที่บ้านวังแก้ว
อืมตรงข้ามเป็นอะไรคะ อืม
ชะโงกดูชเวโกโก
อ๋อชเวโกโกอยู่ตรงข้าม
แสดงว่าฝั่งไทยนะยืนอยู่ที่ชายแดนนะแล้วมองไปทางฝั่งเมียนมานะ
บ้านวังแก้ว อืม
สามารถเห็นสามารถเห็นหน้าตาของเมืองบาปเลย
เออชัดเจนด้วย
หลิวจงอี้จงใจไปที่บ้านวังแก้วของแม่สอดแล้วชะโงกข้ามพรมแดนก็จะเห็นชเวโกโก
อืม
จากนั้นก็เคลื่อนไปที่บ้านแม่กุใหม่
ท่าสุงอืม
บ้านแม่กุใหม่
ค่ะ
ในจุดนั้นถ้าชะโงกข้ามชายแดนข้ามพรมแดน
ก็จะเจอเค
ก็จะเห็น เคเค
เค Park อ่า
พาร์คแน่ๆ เออ
ตั้งใจมากไปดูสองจุดนี้
ที่จริงเนี่ยแกรู้มาหมดแล้วล่ะแกมีข้อมูลทั้งสองจุดแกมีข้อมูลมากกว่าสองจุดด้วยซ้ำ
ไปลงเชิงสัญลักษณ์
แต่แกถูกต้อง
ไปลงเชิงสัญลักษณ์
แกไปชะโงกข้ามพรมแดนไปดูในเชิงสัญลักษณ์จงใจแสดงให้เจ้าหน้าที่ทางฝั่งประเทศไทยได้เห็น
ให้ตระหนักนะ
จากนั้นก็
อืม
ก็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 ไปขอประชุมร่วมกับตำรวจไทยทหารไทยฝ่ายปกครองไทย
ค่ะ
ณที่ทำการของตม.แม่สอด
ค่ะ
ความตอนหนึ่งหลิวจงอี้พูดตรงๆอยากให้ประเทศไทย
อืม
ทุบสะพานโจร หนึ่งตัดน้ำสองตัดไฟแน่ๆสามตัดเน็ตสี่ตัดเส้นทางการเงิน
นะ เออจบเลยนะถ้าตัดสี่เส้นทางเนี้ย
ระหว่างเจ็ดเมืองบาปกับทางฝั่งประเทศไทย
โหถ้าตัดได้นะพี่ดนัยหมดเลยนะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยาเสพติดมันไปหมดเลยนะ